โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องเทพรีวิว ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวพี่หนาวของเรานะครับ โคพาเมอร์นะครับ ในแมตช์พาร์ทราคา ห้าร้อย ทองนะครับ รับของมาแล้ว อุ้ยอย่างเยอะเลย ของอย่างเยอะ ตอนนี้ผมก็เหลือทองอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ นะครับ ไปหาพี่โคพาเมอร์กัน เฮ้ยเจมให้มาหรือเปล่าวะ อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่นี่นี่ โอเค เจอแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ โคพาเมอร์ ไปอัพค่าพลังกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อัพค่าพลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สไตล์ Creative Playmaker นะครับ นี่ครับ overall ก็จะตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ฟ้าฟ้าเขียวๆเลย สวยๆเลยครับ นี่ skill ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เหลือผมก็ไปเปิดหาเอานะครับ ไป ไปดูรีวิวโคพาเมอร์กันครับ มาครับจังหวะนี้ทุ่มให้กับเมสซี่ครับ เมสซี่ชนไม่เข้า โอ้โห หลบมาแล้วครับ ส่งให้โคพาเมอร์ครับ โคพาเมอร์เลี้ยงจี้เลยครับ หลบหนึ่งไปแล้วครับ ติดเครื่องไปแล้ว แทงไม่มาเป้โอ้โห หลุดเลยครับ ซัดเรียบร้อยครับ กวาดิโอทุ่มมาให้กับวินิซิอุสจูเนียร์แทงไม่กับโคพาเมอร์ โคพาเมอร์หลอกหนึ่งไปนะครับ ตอนนี้ไปในกรอบไม่มีใครเข้าครับ ซัดเลยแล้วกันเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่กวาดิโอครับส่งมาให้กับโคพาเมอร์ครับ หลอกไปหนึ่งครับ ติดเครื่องไปอีกแล้วครับ เห็นเอ็มบัปเป้แทงไม่เอ็มบัปเป้หลอกหนึ่งแล้วซัดเรียบร้อยครับ บอลอยู่ที่ยาโนแทงไม่ครับโคพาเมอร์หลอกโอ้โหสองไปเลยครับ ซัดเสาแรกครับเรียบร้อย โคพาเมอร์ครับโอ้โหยิงโคตรไกลลูกนี้ จังหวะฟรีคิกเล่นเร็วไปที่แทงไม่ครับโคพาเมอร์ครับ fake shot ไปหนึ่งทีแล้วหลอกโอ้โหไปแล้วครับ หักเข้าซ้ายแล้วซัดเรียบร้อยครับ เตะมุมลูกนี้ครับโคพาเมอร์เปิดเข้าไปแล้วครับ เปิดเข้าไปแล้วตอนนี้เปดี้โมงเรียบร้อยครับ ชิงโมงได้ครับ เปิดแม่นๆครับลูกนี้ บอลอยู่ที่พาเมอร์กระชากหนีไปแล้วครับตอนนี้ติดเครื่องเข้าไปแล้วครับ ไม่มีใครเข้าใช่ไหมซัดหลอดวงเลยกันเรียบร้อยครับโอ้ มุมเลยครับลูกนี้ชนเสาเข้าไปเลย บอลอยู่ที่โรดี้ครับส่งมาให้กับโคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์หลอกโอ้แหวกสองไปแล้วครับซัดเลยแล้วกันเซฟโอ้โหติดเซฟครับลูกนี้ บอลอยู่ที่โรดี้ส่งให้กับโคพาเมอร์ครับม้วนไปหนึ่งทีครับมีพื้นที่ไปแล้วครับติดเครื่องไปแล้วครับ ยังไงครับนี่ไง fake shot ไปดิล้มไปเลยครับโอ้โห ยังไงครับแหวกสองอีกทีหนึ่งหลบสามอีกทีหนึ่งซัดโอ้โหติดเซฟครับ มาเลยครับโรดี้ปะทะโอ้โหชิงบอลมาได้แทงให้กับโคพาเมอร์ครับโคพาเมอร์ยังไง fake shot หลบไปว่างครับซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ ยังไงจังหวะนี้ครับโรดี้ตัดได้โอ้โหส่งให้โคพาเมอร์โคมา fake shot ไปหนึ่งทีแล้วเข้าในกรอบไปแล้วครับหลบไปหนึ่งทีซัดเรียบร้อยครับ แล้วลูกนี้เพื่อนแทงมาให้วิ่งแล้วครับโคพาเมอร์หลบหนึ่งเข้าไปในกรอบแล้วครับยังไงไม่มีใครเขาซัดเลยแล้วกันเรียบร้อยโอ้โหสามเหลี่ยมนะครับ กากโปส่งมาให้กับโคพาเมอร์โคพาเมอร์หลอกเข้าซ้ายแล้วซัดเรียบร้อยครับเบียดเสาเข้าไปเลยครับ บอลอยู่ที่กากโปครับยังไงครับบังเหลี่ยมและม้วนตอกส้นไม้กับโคพาเมอร์ม้วนไปหนึ่งทีแล้วซัดเรียบร้อยครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่เปรดี้ครับลากเข้ามาแล้วครับแทงให้กาโปกาโปม้วนมาหนึ่งทีแล้ว fake shot มาโคพาเมอร์ขอครับมาซัดด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ เอ็มบัปเป้ครับยังไงครับตอกส้นไม้ครับกาโปกาโปแทงไม่โคพาเมอร์ครับซัดเลยแล้วกันเรียบร้อย โคพาเมอร์พาบอลขึ้นมาครับหลบหนึ่งครับกาเฟนแบกไล่ครับบังเหลี่ยมหลบหลบสอง หลบสามโอ้โหยังยังไงบังบังม้วนกลับมาว่างครับส่งให้เอ็มบัปเป้ยิงเรียบร้อย เอ็มบัปเป้แทงไม่กับเปดี้ครับส่งให้กักโปจังหวะเดียวส่งให้โคเมอร์ยกมาให้เปดี้หลุดเลยครับลูกนี้ยกมาให้กักโปโมงเรียบร้อย บอลอยู่ที่กักโปแทงไม่กับโคพาเมอร์โคพาเมอร์ fake shot ไปหนึ่งทีครับแล้วส่งให้เอ็มบัปเป้ครับยิงเรียบร้อย โอ้โหจ่ายก็ได้ยิงก็ดีครับ โรดี้จิ้มมาให้กับโคพาเมอร์ครับเลี้ยงจี้เลยครับหลบทีนึงแล้วส่งให้มักเป้ครับหลุดครับซัดเรียบร้อยครับ ดาเลนส่งมาให้กับกักโปกักโปม้วนหนึ่งทีแล้วส่งให้โคพาเมอร์ครับ fake shot แล้วยิงเรียบร้อยเลยครับ เปรดี้จิ้มให้กับโคพาเมอร์โคเมอร์ double touch หลบมาแล้วครับตอนนี้เห็นเมสซี่ครับแทงให้เมสซี่ครับเมสซี่หลบแล้วยิงด้วยขวาเรียบร้อยครับ มาครับจังหวะนี้ส่งกันไปกันมาครับเออร์วินส่งให้โคเมอร์ครับโคเมอร์จะยกโอ้โหติดโคเมอร์ส่งให้เปดี้ครับเปดี้ส่งให้โคเมอร์อีกทีหนึ่งแล้วหลอกหมดแผงนะครับตรงนี้วิ่งเข้าไปแล้วเดี๋ยวซัดด้วยซ้ายเรียบร้อย โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวโคพาเมอร์ในฉบับของเทพรีวิวนะครับ ผมว่ามันจะสุดก็ไม่สุดนะเหมือนกับ เอ ไอ มันยัง ไม่ปรับมาใหม่นะ มันก็ยังแบบยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่จ่ายบอลก็ถือว่าได้เลย ก็ ก็ได้นะไม่ถือว่าไม่ถือว่าโหดแต่ก็ได้อยู่ครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ